จะมีเสียงไหมเนี่ยแอบลุ้นนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ แอบลุ้นนะว่าจะมีเสียงไหมเพราะว่า เพราะว่า อืม บานอ้วนใช้ไมค์นะคะกับมือถือเครื่องใหม่ที่ซื้อมาไว้สำหรับไลฟ์สดใครที่ดูสดให้พิมพ์คำว่าดูสดนะคะทุกคน ชีวิตเหงาๆนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่นอนไปแล้วนะคะก็เลยมาทักทายนิดๆนะคะพอดีแอดมินเขาเบรกกันนะคะบานอ้วนก็มาแวบๆนะคะมาทักทายแฟนเพจใครที่ยังไม่นอนนะคะภาพเสียงชัดดีพิมพ์ว่าชัดเจนเสียงชัดปะวะ สวัสดีค่ะอ๋อกดหนึ่งด้วย <laughs> ได้ปะเสียงอะ ถ้าไม่ได้ยินก็จะได้แบบหาวิธีแก้ไข จะมีเสียงไหมโอเคมีจบรู้เรื่องเข้าใจได้ นะคะอ่ะดูสดให้พิมพ์ว่าดูสดนะคะไม่มีอะไรทักทายเฉยคิดถึง นะคะ จริงนครศรีธรรมราชท่วมเยอะไปอ่ะ <coughs> นะคะอันตรายเนาะ เป็นห่วงนะคะ ส่วนทางเหนือก็สถานการณ์ไม่สู้ดีเลยนะคะปัญหากำลังล่อง ล่องต่ำนะคะ กำลังดูย้อนหลังพี่บานคิดถึง อันนี้น้ำสลัดจาก อี เอส เอ็ม อาร์ นะคะยังเหลืออยู่แล้วก็มีซอสพริกนะคะแล้วก็ลุงแอด นะคะ ลุงแอด <coughs> ภาพเบลอใช่ไหมอืม เดี๋ยวก็คงดีขึ้น นะคะ อ่าฝากแชร์ให้หน่อยนะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะคะตอนแรกบานอ้วนก็แชร์ทำไมแชร์ค่ะ ฝากพี่ๆแชร์นะคะใครที่รักบานอ้วนชอบดูบานอ้วนนะฝากกดแชร์ให้บานอ้วนหน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ อยู่กับแม่แม่นอนหลับ นู่นค่ะ แม่นอนหลับ อยู่กับแม่ อยู่กันสองคน นะคะเงียบๆสวัสดีค่ะชัดนะโอเค อาจจะภาพเบลอบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆทีนี้เดี๋ยวจะลองเอาน้ำสลัดนะคะมาใส่ลงไปด้วย นะคะน้ำสลัดอยากกินน้ำจิ้มคุณต่อย ตั้งตัวไม่ทันนะอยากกินน้ำจิ้มพี่ต่อย อยากกินลูกชิ้นกินกับผักกรอบๆอยู่ที่นี่ทำอะไรมากไม่ได้นะคะซื้อก็เยอะก็ไม่ได้ลุงแอดเผลอไม่ได้แกซื้อของ ไว้ให้กินเยอะแยะไปหมดเลยขนมขนมอะไรเงี้ยแต่บ้านอ้วนชอบแบบอาหารพื้นบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะพี่บานถ้าวันนี้หลังสี่ทุ่มน้ำไม่เข้าบ้านก็ถือว่ารอดขอให้รอดปลอดภัยนะคะเป็นห่วงก็อัปเดตข่าวกันด้วยนะ อัปเดตข่าวให้บานอ้วนรู้ด้วยนะ เป็นห่วงแฟนเพจ นะคะ ที่ไหนก็ระแวงอะ ทางเหนือก็ระแวงโควิดทางใต้ก็ระแวงน้ำท่วมนะคะอากาศก็กำลังเย็นลง อืม อืม ได้แจ็คเก็ตไซส์ใหญ่ละขอบคุณมากๆเลย รอมาหลายเดือนมากๆเลย หายากค่ะ แต่ก็หาได้อืม รสอะไรวะอร่อยจัง เทโดยที่ไม่ได้ดูว่ารสอะไรอืม จิ้มแบบนี้ เสร็จ จิ้มซอสพริกด้วย อืม บัดอ้วนกิน กินมักกะโรนีเป็นของเซเว่น <coughs> ไปตอนประมาณห้าโมงเย็น ไม่ได้ไลฟ์สด อืม ก็เลยแบบ เก็บความหิวไว้กินของว่างให้แฟนๆได้มีโอกาสมาพูดคุยกันคิดถึง อืมอร่อยว่ะ อืม แล้วอีไส้กรอกอะไรวะเนี่ยหนังกรอบอร่อยดีวะแล้วมีรสชาติเผ็ดๆในตัว เททิ้งถุงเข้าไปแล้วล่ะไม่รู้ละอะไรหรอก ลุงเขาซื้อไว้ให้กิน ลุงเผลอไม่ได้นะซื้อของกินไว้เต็มข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็จัดเป็นระเบียบไว้หมด ลุงก็จะไปมาทุกวัน อืมยาดมดีมาก แต่ก็ ไม่ปวด มากนักนะคะ เป็นไปในตามแผนการรักษา นะคะนอน absolute bed rest ใส่สายสวนปัสสาวะ นะคะแล้วก็นอน หลับแล้วก็มีให้ยาฆ่าเชื้อหลังผ่าตัด ทุกหกชั่วโมง อุ้ยเข้มข้นมากเลยอะทุกคนมันดี เสียงเดียวถ้ามีผักมันจะ work มากเลยอะ อืม นัว น้ำสลัดดีมากอะ Yes, I stay with mama. I look after her. วันนี้ยายดมยังเจ็บอยู่ไหมคะดีขึ้นแล้วขอบคุณนะคะ อืม คิดถึงจังค่ะอุ้ยอบอุ่นจัง คำว่าคิดถึงนี่มันมีค่านะตัวเอง นี่เรามาเพราะเราคิดถึงนะเนี่ย อืมมันคิดถึงแฟนเพจมันติด มันติดคุยอะไรเงี้ยบ้านลุงน้ำไม่ท่วมค่ะโทรคุยกับแม่ตลอด แต่น้องชายลุงอะ ร้านร้าน ที่น้องชายของลุงแอดทำงานอะ จะอยู่ตรงทางขึ้น คีรีวงศ์ ตรงนั้นน้ำมานะคะก็ <coughs> เก็บปุ๋ยเก็บอะไรเขาอยู่ร้านเคมีเกษตร เก็บปุ๋ยเก็บอะไร หนีไม่รู้ทันหรือไม่ทันไม่รู้ติดต่อกันไม่ได้แต่ว่าไม่มีอะไร นะคะ ผ่าอะไรอะจ๊ะอ๋อแม่ผ่าเอ็นร้อยหวายค่ะเอ็นร้อยหวายขาดประมาณเกือบสามเดือนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วันนิกานะคะ อืม เสื้อชั้นในจริงๆมีอยู่ในโกดังหลายแบบนะคะ แต่ยังไม่ได้เลือกที่จะแบบเอาออกมาไลฟ์ก็ทยอยค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงพี่จารุวี ยาดมโอเค คิดถึงคิดถึงพี่ออมจันทร์อู้ นัวมากเลยว่ะ อีทแอมอาร์นะ โคตรอร่อยเลย นะ ขอบคุณน้องเปรมกมลนะ เปิดโลกให้บานอ้วนเลย อืม นี่บาโรน่า จิ้มน้ำสลัดผสมซอสพริก มันเป็นเมนูที่เข้าใจได้ ใครดูน้ำลายไหลให้พิมพ์ว่าไหล ใครดูแล้วน้ำลายไหลให้พิมพ์ว่าไหล อุ้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มคุณต่อยด้วยคงจะดีเนาะ อืม เข้มข้น นัว อืม ถ้ามีผักสลัดกรอบๆ คิดถึงเซเว่นสมัยมีไอเนี้ย ที่มีผักอ่ะ อืม พี่พึ่ง อืม อืม วันนี้เสื้องานตัด ไม่มันเลยค่ะ <laughs> ยังไงนะคะ ไม่ชอบเหรอคะ น้องว่าชีฟองสวยนะ หมอยังไม่พูดว่าพักนานแค่ไหน แต่บันอ้วนคิดว่า คิดว่าน่าจะ เป็นอาทิตย์นะนะ หมายถึงว่าที่โรงพยาบาลอะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูอีกที อืม ซื้ออาหารที่ไหนอะเหรอคะ ลุงแอดซื้อจากเซเว่นให้ บันอ้วนสั่งจาก พวกแก๊ปอะไรพวกนี้ แต่เรานะกินไม่ทัน เพราะลุงแอดเขาซื้อมาให้ตลอด ขอบคุณมากค่ะ นัวมาก น้ำสลัดอะไรนี่ดีมากเลยอะ มันไม่เลี่ยนอะแล้วมันแบบมีรสชาติแบบมันนัว เปรมกมลเองมาดูข้าเดี๋ยวนี้ ข้าชอบมากเลยเนี่ย ผัดไอ้นี่ก็น่าอร่อยเดี๋ยวเราจะสั่ง ผัดขี้เมาดีมาก อู้ อู้บาโรน่าสวัสดีค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ออกวันไหน อัปเดตอาการมันไปวันต่อวันนะคะ อืม ตอนนี้ไม่ได้ใส่น้ำเกลือแล้ว ออนปักเอาไว้ให้ยา ใส่สายสวนปัสสาวะ มีแผลผ่าตัด อยู่ที่ขาข้างซ้าย ใส่เฟือกหุ้มเอาไว้ อือหือ อันนี้อร่อย สวัสดีพี่คอลิเนส Hello to your mother from for me okay she sleep พี่บุญที่สวัสดีค่ะ อืม มันทำให้โบโลน่าอร่อยขึ้นห้าเท่า นี่ ผสมกับซอสพริกว้ายบัวรัว ความนัวความอะไร นอนโรงพยาบาลหลับหลับตื่นตื่นบานอ้วนนอนเฝ้าคนเดียว อืมลุงแอด เฝ้าด้วยไม่ได้ อืม หลายวันอืม อร่อย <laughs> อยากมีแตงกวาเย็นๆอืม อันนี้ก็หนังกรอบ อุ้ยน้ำสลัดนี่ดีจังวะ สดชื่น คนอ้วนอ่ะแล้วดูนี่ความน่ารักของลุงแอดน่ารักอ่ะแกซื้อมาแล้วแกก็นั่งแกะเอาไว้ให้น่ารักเปิดตู้เย็นมาอู้หู ต้องให้อะไรลุงอ่ะ เลิศเนาะ อ๋อ พี่เยเอฟไม่ทันพิมพ์ผิดอืม น้องผลิตงานออกมาเรื่อยๆพี่ไม่ต้องกลัว ทีมงานเข้มแข็งมาก นะคะเพราะว่ายุคอย่างเงี้ยนะพี่นะต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆที่โชคดีที่ เราอะนะคะมีพนักงานที่ดีเป็น backup ที่ดีให้พยาบาลอ้วน น้องๆทีมงานไม่ว่าจะเป็น บัญชี แอดมิน สต็อก นะคะ นางแบบ ทีมไลฟ์สด ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะถ้าไม่มีน้องๆเนี่ย ไม่มีเจ๊บานที่มานั่งอยู่ตรงนี้เจ๊บานต้องขาดงานขาดรายได้ น้องๆเข้มแข็งแล้วรวมพลังกันนะคะช่วยกันทำงาน นะคะแล้วเราก็ดีลงานกันแบบออนไลน์ นะคะก็ยังมีผลงานดีๆมีเสื้อผ้าสวยๆ หมุน ออกมาให้คุณลูกค้าได้ซื้อได้ช้อปปิ้งทุกวัน นะคะแล้วก็ทำราคาดีด้วย I can hear you really เสียงเบาเหรอ เสียงบ้านอ้วนเบาเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอพี่คอริเนส เบาเหรอ
อยู่โรงพยาบาล
<laughs> เป่าไมค์มันอาจจะไม่ดังไงแม่ ขอบคุณค่ะไม่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะที่นี่บริการดีคุณพยาบาลน่ารักมาก คือน่ารักหมดเลยพยาบาลแม่บ้าน น้อง พี เอ็น นะคะอย่างนี้เลย Your phone cannot hear you จริงเหรอ จริงเหรอพี่ Really Really Cannot hear ลุงแอดก็ดีเนาะพูดถึงอ่ะพูดจริงๆอ่ะ บานอ้วนนะแต่งงานกับลุงมาสิบเอ็ดปีแล้วนะ สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนนะ คือการดูแลนะคะมีแต่ดีดูแลดีขึ้นมากขึ้น แต่ความหวานอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หวาน
ดูแลพ่อตาแม่ยายอีกไหม
นี่ <laughs> ยายดมคุยอวดยายดมอัดอั้นประทับใจอยู่ดีๆยายดมก็พูดมึงนี่ได้ผัวดีจังเนาะว่ะอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาอยู่กันมาสิบกว่าปี มึงนี่ได้ผัวดีจังเนาะเขาดูแล เป็นยังไงผัวหนูเป็นไงแม่
ดี
ดูแลกระทั่งพ่อตาแม่ยายว่าสันยายดม ตื่นแล้วหรือ
อืม
ส่งเสียงสวัสดีแฟนเพจดิ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะเบาๆได้ยินบ่ อืม
รอหมออีกเที่ยงคืนนู่นเนี่ยเนาะ
อืม
แกรอ รอให้น้ำเกลือไม่ใช่รอหมอ
บานอ้วนไม่มีลูก บานอ้วนไม่มีลูก จังหวะอย่างเงี้ยมันได้เห็นความยากลำบากคือบานอ้วนกับลุงเราแบบว่าเราคบกันมาก็สิบสี่ สิบสี่สิบห้าปีไหมสิบปีห้า ปีสี่เก้า ห้าศูนย์ประมาณนั้นอะนะคะ
เมื่อก่อนก็ช่วยกันเลี้ยงหลานไง
อืม บานอ้วนเป็นลูกคนเดียว พี่ชายคือลูกติดพ่อ It's okay now อืม you เพิ่มวอลลุ่มเอานะพี่คอริเนส อืม ก็แม่แกก็ประทับใจว่าเออลุงแกแบบ เขาไม่พูดเยอะไอ้ลุงเนี่ยแต่เขาแบบว่าเน้นดูแลแบบว่า รายละเอียดทุกอย่างดีเทล อืมใจดีลุงอ่ะ
มันชอบพูดล้อพูดเล่น
เออพูดเล่นพูดหัวไปพูดน้อยนะ
แต่ แม่หน้าเสียวหน้าขวาน
<laughs> ก็พูดเล่นพูดล้อไปงั้นแต่ห่วงใยจังแงะไปไหนมาไหนนี่ซื้อของให้พ่อให้แม่ไหม ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยให้หลานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเขาก็เป็นคนดูแลครอบครัวดีลุงแอดอะ บานอ้วนกับลุงนะ ลุงตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆพาลุงแอดมาลำบากนะ บานอ้วนพาผัวมาลำบาก ตอนแต่งงานกันใหม่ๆนะ ไม่คิดว่าเออแบบเออพากันมาถึงวันนี้ได้ นะคะลุงเขาทำงานของเขามีเงินดงเงินเดือนอย่างดีเลย พาลุงมายากลำบาก นะคะแล้วทีนี้ช่วงที่เรามาทำธุรกิจออนไลน์มันดีขึ้นนะคะ บานอ้วนก็ลาออกจากงาน สักพักหนึ่งไม่กี่เดือนก็ให้ลุงลาออกจากงานลุงโคตรน่ารักเลยอะคือไม่อีโก้นะแม่เนาะคำว่าอะไรดีอะ แบบถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นบ่ใช่จะทำให้เด้ บอ คือลุงปกติคือบานอ้วนเป็นพยาบาลลุงก็ทำงานใช่ไหมคะ <coughs> อยู่ จี เอส Battery ของสยามกลการใช่ปะ อันนี้ก็ละอาจจะแบบแฟนเพจเก่าๆอาจจะแบบไม่เคยไม่เคยฟังเออเคยฟังมาแล้ว แล้วบานอ้วนก็มาทำธุรกิจออนไลน์โดยบังเอิญแล้วก็มันดีขึ้น นะคะแล้วลุงก็ต้องต่อรถประมาณสี่ต่อ จากดอนเมืองไป เอ่อโลตัสใกล้ๆเอ่อ จี เอส แบตเตอรี่อยู่บางปู เอางี้ที่พักตากอากาศบางปูถ้าใครนึกออกต่อรถสี่ค่ะ เฉพาะเดินทางหกชั่วโมง
ก็บานจนสงสารนะเนาะ
นะคะ ปรากฏว่าเรามาทำธุรกิจออนไลน์ปุ๊บนะคะ ลุงแอดสามารถที่จะไม่อีโก้นะไม่ยึดติดเลยนะจากเดิมที่บานอ้วนจะเป็นคนทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านล้างห้องน้ำเราอยู่คอนโดเล็กๆอะเนาะ แต่พอมาทำแล้วเราก็ย้ายมาซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ ลุงแอด <coughs> ออกจากงานมาปุ๊บทำหน้าที่เป็น backup ทุกอย่าง เธอ ออกหน้าไปเลยหนูออกหน้าไปเลย ส่วนเสื้อผ้าพี่ทำให้ว้า บ้านพี่ทำให้ว้า
ถูบ้าน
กับข้าวไม่ต้องทำอะไรนะแม่
ถูบ้านล้างจาน
ถูบ้านล้างจานพุนา นะคะซักผ้าซักอะไร เกือบสิบปีแล้วนะที่เปลี่ยนหน้าที่กันอะเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าลุงทำมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วแกก็ดูแลอะไรเงี้ยอืม สาธุไม่เคยซื้อเสื้อผ้าอนามัยเองซ้ำ แท้ๆพ่อด่านะพ่อรู้ <laughs> แล้วทีนี้ก็เลยลุงก็แอบซื้อให้อะไรเงี้ยคือ ลุงก็ดูแลแบบว่าโชคดีจังก่อนเราอะ ที่ว่าเออเราอยู่กันแบบมันไม่หวือหวาแต่ก็ดูแลกันแบบครอบครัวเราก็เราก็ เราก็ธุรกิจเราดีขึ้นใช่ไหมคะเรามีเงินเราก็ไปรีโนเวทบ้านให้แม่ที่ใต้ถามว่าลุงดูแลแม่ไหมโอ้โห ไปถามเถอะ คุณแม่ <laughs> แม่ลุงแอดเขียนเลขทุกวัน <laughs> นะคะ ใครที่อยู่บ้านใกล้ๆแม่แม่ลุงจะรู้
แต่งตัวสวย
เรานะคะ พากันไปรีโนเวทบ้านทำบ้านสร้างบ้านให้แม่ที่ใต้ส่งเงินให้แม่ใช้อย่างมีความสุข นะคะ แบบว่าโอ้ยเราแบบ เติมเต็มชีวิตเพราะลำบากกันมามากพาลุงแอดมาลำบาก <coughs> ตอนใหม่ๆมาเรามีหนี้มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบพี่หนูแบบไม่ได้แบบคือคบกันมันจะต้องไปกินไปสวีทไปอะไรเงี้ย งานอดิเรกบานอ้วนคือบ้าพลังขายของขายของบนสะพานลอยตลาดนัดไปสำเพ็งไปนู่นไปนั่นไปนี่ให้ลุงลาพักร้อนตอนคบกันแบบ ตอนคบกันจริงจังแล้วว่าให้ลุงลาพักร้อนเลยหนึ่งอาทิตย์ไปเรียนสับไก่ย่างห้าดาว นะคะแล้วไปขายอยู่ซอยแปด ตรงมอธุรกิจบัณฑิตนะคะลองทำธุรกิจล้มลุกคลุกคลานกันมาเคยทำฮอดร้านไอ้นี่เนาะแม่เนาะอะไรก็ ข้าวตามสั่งก็ยังทำก็ก็เจ๊งก็อะไรนะคะก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาจนมาทำเสื้อผ้าออนไลน์นะคะทุกคน ก็ลุงก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยญาติพี่น้องเนี่ยรู้หมด รับรู้นะลุงก็ดี
โดยเฉพาะพี่ชายบ้านอ้วนนี่ว่าเลยแหละว่าโอ้โหมันทำอย่างได้
<laughs> คือลุง อ่าแม่ดาราพรถูกต้องอุ้ยวรรณพรนี่รู้จริง สุดยอด นะคะก็ ก็ชมกันหน่อยเพราะว่าในภาวะยากลำบากแบบนี้เนี่ย ลุงแอดแกเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยทอดทิ้ง ตรงนี้นะคะตอนป่วยตอนอะไรเงี้ยแกดูแลเวลาแกไปเจอไปช้อปปิ้งช็อปอะไรกันมาแกจะซื้อของมาให้หมดเลยลูกหลานน้องพ่อแม่อะไรเงี้ยไปเจอกางเกงสวยๆหรือเสื้อสวยๆ
หลาน
อะไรเงี้ยก็ซื้อซื้อให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ย
เมื่อก่อนนี้พ่อพี่ชายเป็นคนซื้อเดี๋ยวนี้พ่อ
อืม อืม
ลูกเขยซื้อ
ลูกเขยซื้อ
ตานี่จนว่าพ่อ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 อย่างเงี้ย
อืม แกทำให้ทุกอย่างเลยยกเว้นแกไม่ขับรถ ไม่ขับรถเพราะอะไรรู้ไหม เราลาออกจากงานมาก่อน แล้วเราขับรถอยู่แล้ว ลุงลาออกมาไปเรียนขับรถได้ใบมาเรียบร้อย พอถึงเวลาจะขับจริงๆบานอ้วนไซส์ ว้ยพี่อย่างนี้จะอย่างนั้นเนี่ยอะไรเงี้ยจนผัวระแวง แล้วก็ไม่ได้ขับแค่นั้นเองเหตุผลนะ นะคะ แต่นอกนั้นลุงทำให้ทุกอย่าง
ซื้อให้ทุก
ถ้าใครเป็นคนแถวบ้านหรืออยู่ด้วยกันจะเข้าใจ
ของในบ้าน
ทุกสิ่งแท้ๆเนี่ยผ้าผ่อนนะทุกวันเนี้ยเนี่ยใส่ถอดอ่ะผึ่งไว้เดี๋ยวลุงก็มาเก็บ ไปซักอ่ะซักตากนะกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีคือวิถีครอบครัวเรามันก็จะแบบแบ่งรับแบ่งสู้กัน มันเป็นความลงตัวในแบบครอบครัวของเรานะคะบ้านอ้วนนะไม่มีลุงแอดไม่มีวันนี้จริงๆและลุงแอดนะสายเปย์สุดๆนะคะบ้านอ้วนอ่ะเคย มีหมออาจารย์ณัฐพลนะเคยพูดกับบ้านอ้วนไว้ ในตอนนั้นอ่ะ ก่อนที่จะเจอลุงแอดไม่เกินหกเดือน <coughs> คือคนอื่นเขามีแฟนกันหมด ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ยุ่งก็เขาจะคุยโทรศัพท์กับแฟนกัน บ้านอ้วนไม่มีแฟน อาจารย์หมอแกก็แซว แบบคุณน่ะมันก็ไม่ได้ว่าเออไม่สวยมีเสน่ห์เดี๋ยวคุณสักวันหนึ่งคุณจะเจอนะคนที่เขาเห็นแบบและชอบในตัวตนของคุณนะเขาจะ spark เลยว่ะใช้คำนี้ด้วยนะอาจารย์หมอเขาจะ spark เลยอะไรเงี้ย มันจะมีได้ไงวะอะไรเงี้ยแบบบางว่าคิดอย่างนั้นเว้ย
บอกเขาไงว่าถ้า
อืม
ถ้า ถ้าลุงแอดจะไปนี่พี่ชายบ้านอ้วนนี่เตรียมทำกับข้าวให้กินเลย
เออแล้วทีนี้มาเจอลุงแอดเว้ยก็ใช้วิธีใช้เวลาพิสูจน์อยู่นานชอบเราจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแบบ เอ๊ะหรือว่าเพราะเราแบบว่าทำงานคือถ้าพูดจริงๆนะเงินเดือนลุงแอดแบบสองหมื่นกว่าบาทเงี้ยเราประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นแล้วแต่เดือนอะไรประมาณเนี้ยสามสี่หมื่นอะไรเงี้ย เออตอนนั้นอะนะคนก็จะมองว่าลุงเนี่ย เวลต่ำกว่าฐานะทางบ้านอาจจะดูต่ำกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็บัตรว่าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ เป็นพยาบาลก็ยังต้องทำมาหากินหลายอย่างมากๆนะคะทีนี้ก็เลย เวลาค่ะคบกันประมาณสามปี ลุงไม่เคยเอาเงินบานอ้วนเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งบานอ้วนอะนะคะทำกล้องดิจิตอลเพื่อนพังไว้ ลุงอะก็เอาเงินเป็นก้อนเลยนะคะมาซื้อให้คืนให้ ไปกินที่ไหนลุงจ่ายให้หมดทุกอย่างนะคะ คือแบบเฮ้ยมันรักเราจริงนี่ว่ะ คือลุงเอาจริงๆตอนเจอกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วลุงหล่อนะ ลุงแอดหล่อนะแม่เนาะแต่ก่อนนะเนาะ ลุงแอดเป็นผู้ชายหน้าตาดีเลยนะ แล้วแกแบบใส่เปย์นะแบบว่าซื้อของมาฝากบัตรอ้วนไม่พอยังซื้อมาฝากเพื่อนๆใน ไอ ซี ยู พี่ พี่อ๋อย ไอ ซี ยู ดูอยู่ป่ะเนี่ย
ทุกวันมันจะทำอย่างนั้นแหละ
แกก็ทำของแกอย่างเงี้ยมาตลอดเลยแกไม่ได้ดูแลแค่บานอ้วนแกดูแล คนรอบข้างเราด้วย
หลานนะ
หลานเอ่ยอะไรเอ่ยแกเป็นคนเออแปลกดีว่ะ เด้แล้วก็เลยแบบเออว่ะ คืออย่าคิดนะว่าคือตอนเป็นเด็กอะยังไงก็ไม่มีผัวเขาหรอกจบมามีงานมีการทำได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย
หลานหลานมันว่ามันดีใจตายหาแอดมา
เออ อืม คือแบบคนเราถ้ามันจะเจอมันก็เจอเนื้อคู่อะนะคะทุกคนจริงๆบานอ้วนว่านะเออมันก็เป็นมหัศจรรย์แห่งรักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะอืม
เว้น
เห็นเพจแพนด้าที่ประจวบก็นึกถึงเพจบานอ้วนคล้ายๆกันครับจริงเหรอคะจริงๆพี่ด้ากับบานอ้วนรู้จักกันก่อนที่จะแบบ ที่เราทั้งสองคนก่อนที่เราจะดังที่จะมีคน นะคะ ฮัลโหล ถึงบ้านแล้วหนอ ฮัลโหล
หลานมันดีใจนะแอดมาไหม
อือฮึ
อะไรนะ
นั่งรถไฟฟ้ามาลงทหารราบสิบเอ็ด
อ๋อแล้วไงต่อ
แล้วก็ขึ้นห้าเก้ามาลงนี่แหละดอนเมือง
อ๋อ
โอไป
หิวไหม อ๋อยังอยู่กันไหมไปกันหมดแล้วไปทางลาบสิบเอ็ด นั่งรถเมล์นะแกสะดวกจะไร แกชอบอยู่แล้ว ยังอยู่กันไหมสิอืม มันก็ จริงๆเราเราก็มันขึ้นอย่างคนสองคนด้วยเปล่าบานอ้วนคิดว่านะ เพราะว่าเราก็ <laughs> เพราะว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ให้สบายใจกันทุกฝ่าย ไม่ได้อยู่กันด้วยความกดดัน เนาะแม่เนาะ
อืม
คือแบบอยู่กันแบบครอบครัว แล้วก็ไม่แบบไม่กดดันให้เขารู้สึกแบบ คือไม่อีโก้อะอย่าไปอีโก้ใส่กันนะ ชีวิตคู่อะมันอ้วนว่า
ก็เหมือนอย่างแม่เป็นแม่เลี้ยงก็ไปอยู่กับลูกกับสะใภ้ลูกชายได้
อืม อืม
ไม่มีอะไร
สวัสดีจ้า โอเคทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเทดีกว่าเทหนึ่งพันกว่าคน เดี๋ยวฝากโบวี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจบอันนี้ก็เดี๋ยวทีมงานก็จะเตรียมไลฟ์สดละนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันเอาไว้ว่างๆก็เดี๋ยวจะมาคุย อัปเดตหรือว่า คิว แอนด์ เอ เพราะว่าเรามีแฟนเพจใหม่ นะคะในปีนี้เราคนติดตามถึง ห้าแสน แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่นะใครดูใครเชียร์ใครแชร์ใครชมก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะขอให้สวยหล่อดีกันเงินมากมีขอให้พี่ๆทุกคนที่ช่วยแชร์ช่วยเชียร์นะคะมีความสุขทางเพศ นะคะแล้วก็ต้องขอโทษนะคะถ้าเกิดบางทีบาสอ้วน กินมุมมามีท่าทีดูสถุนสกุลต่ำพูดจาแบบภาษาพื้นบ้านพูดมึงมึงมาพาโวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือมันก็เป็นตัวของตัวเองแต่ว่าเราก็ดูกาลเทศะนะคะน้องต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณในมิตรภาพมากๆเลยนะคะที่แฟนเพจให้มาเดี๋ยวไปดูไลฟ์สดตัดเข้าไปสู่ไลฟ์สดเลยวันนี้สินค้าเจ๋งมากเลยนะคะมีกันหนาวนะคะตัวละ สองพัน กว่าบาทแต่เราเอามาขายในราคาสามร้อยกว่าบาท นะคะเป็นของ Active Zone Pennington เดี๋ยวไปดูกันแล้วแบบดีมากนะคะขออนุญาตเท หนึ่งพัน กว่าท่านสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย